สวัสดีครับผมวันนี้ก็ทำ ผัดคะน้านะฮะ น้ำมันหอยใส่เต้าเจี้ยวหน่อยครับผม แล้วก็พอดีก็จะลวกอันนี้ใส่เลยนะฮะ ไม่ได้ผัดนะ ใส่แบบนี้ก็น่าจะโอเคอยู่ลวกนะกลัวว่ามันจะขาวไม่ใช่อะไรหรอก ใส่พริกกระเทียมไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็นี้ใส่ก็จบแล้วครับผม นะฮะ ใส่นี่ไปหน่อยเนาะ จบแล้วนะครับผม นะฮะมันเผ็ดๆหน่อยเดี๋ยวจะทำพะแนงไก่ด้วยนะ นำทำพะแนงไก่นี่สองอย่างอาหารมื้อนี้ นะครับผม ใส่พริกไทยดำไปแล้ว นะฮะ เดี๋ยวพริกใส่ไทยดำอาจจะใส่อีกนิดหน่อยนะครับผม ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะฮะ คะน้าทะเลนะฮะแบบนี้ คะน้าทะเล อร่อยแน่นอนนะครับผมเสียดายไฟไม่ค่อยแรงค่อยๆไปนะใส่กระเจียวไปแล้วนะฮะ กับน้ำมันหอยครับผม สองอย่างแค่นั้นนะฮะแล้วก็รสดีหน่อย น่าจะเสร็จแล้วนะครับผมขนาดนี้แล้วนะฮะ เดี๋ยวจะทำพะแนงไก่ นะฮะกินได้หลายคนอยู่ โอเคนะฮะปิดละ นะครับผมอันนี้เสร็จไปละเดี๋ยวจะทำพะแนงไก่นะฮะ ไก่เรามีเยอะ นะมีเตาจุงเตาเจี้ยวเรียบร้อยใส่เดี๋ยวใส่ไอ้ พริกไทยดำอีกนิดหน่อยให้มันหอมนะฮะ โอเคนะมากินด้วยกันนะครับผมสวัสดีครับ